สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพานานาทุกท่านนะครับ มาถอดตัวล็อกสลักที่ขาเบรกนะครับ นี่คือตัวล็อกสลักขาเบรกนะครับเขาจะทำหน้าที่ยึด ให้แกนเนี่ยอยู่กับที่นะครับ แกนตัวนี้จะทำหน้าที่นะครับ ยึดระหว่างขาเบรกกับแม่ปั๊มเบรกนั่นเองนะครับนานาทุกท่าน สำหรับวิธีถอดนะครับ ก็ง่ายมากๆนะครับสำหรับตัวสลักยึดแกนขาเบรกตัวนี้นะครับ ให้นานาทุกท่านนะครับ หาไขควงปากแบนประมาณนี้จะเล็กหรือจะใหญ่ก็ได้นะครับ ให้นานาทุกท่านสังเกตนะครับ ตัวสลักเนี่ยเขาจะมีอยู่สองหน้านะครับ หน้าที่มีรู กับหน้าที่ไม่มีรู เห็นไหมครับ ให้นานาสนใจที่หน้าที่มีรูนะครับ หันมาด้านหน้าลักษณะนี้นะครับ แล้วก็นานาก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ จิ้มที่บริเวณนี้ นี่นานาทุกท่าน ประมาณนี้ จิ้มลงไปเลยฮะ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ดันขึ้นเสร็จนานาก็ดันตัวสลักเนี่ยถอยหลังไป ดันถอยหลังไปนะครับ เนี่ย ออกแล้วครับนานาทุกท่าน ขออนุญาตนะ เนี่ยครับ ออกมาแล้วง่ายๆครับ จากนั้นก็ถอด แกนสลักขาเบรกออกมาเลย ประมาณนี้นะครับนานาทุกท่าน ต่อไปนะครับนานาทุกท่านก็จะเป็นขั้นตอนของการติดตั้งสลักแกนขาเบรกกลับคืนที่เดิมนะครับนานาทุกท่าน ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับนานาทุกท่าน ขั้นแรกเลยนะครับนานาทุกท่านก็ นำแกนสลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือนานาเบิกมาใหม่นะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ ถ้าเป็น สลักแกนขาเบรกตัวใหม่นานาต้องชโลมจาระบีเขาบางๆด้วยนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ สอดจากด้านหลังนะครับนานาทุกท่าน สอดผ่านรูด้านหลังนะครับ นานาก็โยกขาเบรกนะครับ เพื่อให้เขาเข้า ที่บริเวณรูนะครับ ที่ขาเบรกนะครับนานาทุกท่าน ของน้าไม่น่าจะยากเหมือนผมนะครับ เพราะว่าของผมในกล้องบังอยู่นะครับ ไม่สามารถที่จะ มองเห็นนะเดี๋ยวลองโยกดู นะ เข้าแล้วครับนานาทุกท่าน อ่ะประมาณนี้นะครับนานาทุกท่านจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยครับนานาทุกท่านหากนานาทุกท่านส่องเข้าไปได้นะครับแต่ว่าของผมนี่ติดกล้องอยู่นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปส่องบริเวณรูได้นะครับเขาก็จะมีเนี่ยครับ ตัวสลักแกนขาเบรกนะครับเขาก็จะมีร่องล็อกอยู่ประมาณนี้นะครับนานาทุกท่านก็ใช้ อ่าตัวล็อกแกนสลักตัวนี้นะครับตัวล็อกแกนสลักตัวนี้นะครับนานาทุกท่านก็เขาจะมีอยู่สองหน้านะครับอย่างที่ผมแจ้งนานาไว้ก่อนหน้านะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ในตอนถอดนะครับ เราสนใจที่รู ใช่ไหมครับหันมาด้านหน้าหันเข้าหาตัวนะครับ แต่พอตอนใส่นะครับให้นานากลับทางนะครับ ให้นานาหันหน้าที่เป็นรูเนี่ยไปด้านหลังนะครับแล้วก็สอดเข้าไปเลยครับนานาทุกท่าน มือผมบังไหม อ่ะ ประมาณนี้เนาะนานาทุกท่าน นะครับเนี่ยดันไปด้านหลัง นี่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ดันไปเลยครับนานาทุกท่านดันเข้าไปเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับกล้อง บัง ผมก็พยายามจะหามุมกล้องให้นานาได้เห็นชัดๆอ่ะประมาณนี้ นะครับให้เขาเข้าเนี่ยเขาจะมีร่องเล็กๆที่บริเวณ อ่าตัวแกนของสลักนะครับ ให้เขาเข้าแล้วก็นานาก็ดันเข้าไปเลยครับเนี่ยพยายามดันเข้า ถ้าเป็นสลักใหม่ก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ พยายามดันเข้า อ่ะเห็นอยู่เนาะนานาทุกท่าน ดันเข้าไปเลยครับนานาทุกท่าน ดันเข้าไปให้สุด นี่นะครับ พอดันเข้าไปสุดแล้วนะครับนานาต้องเช็คด้วยนะครับว่าตัวสลักล็อกเนี่ยล็อกหรือยังนะครับหัน หน้าที่เป็นรูนะครับกลับมาหาเรานะครับแล้วก็ ลองดันถอยหลังดู นี่ ถ้าดันไม่ออกลักษณะนี้นะครับก็คือเขาไม่ถอยไม่ขยับลักษณะนี้ก็คือเขาล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนานาทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ยากอะไรเลยใช่ไหมครับนานาทุกท่าน โอเคนะครับในส่วนของคลิปนี้แล้วก็วันนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ